หั่น
สวัสดีครับพี่น้อง ปล่อยปลาพี่น้องวันนี้ เอาหัดอะไรคือหัดอีก ปล่อยปลาปล่อยปลาบ้านเขาปล่อยปลาในสา ปล่อยปลาในนาเขา
ไว้น้ำในเรื่องอย่างคู่ไป
ใหญ่ๆได้เส้นยาง
นั่นละไว้น้ำใน กินมาเลย
มันจะเหลือรอดกี่ตัว ปลานิลมัน
ไอ้ที่จากเรือนอนถุงลง
โอ้ยมันก็ยังเบิดแหละเฮ้ย
นอนถุงลง
ขึ้นกระ ไป ตัวละ3 บาทตัวละ3 บาท งงงงมีงงมีงง ยังกลัวอยู่อะไรเนาะ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
กูได้ออกแล้วเดี๋ยวมา
กระสังขนาดไง ปล่อยได้อีก
เอานกไป
ปล่อยได้อีกเป็นพันเหมือนกัน มันเก็บแต่มันบ่ตายค่ะมันเบิกแต่เขียวมาอีกเนาะ มันบ่ตาย เนาะ อันนี้แค่ตัว200มันตัวละ3 บาทไม่ยังไง ตำ2 นิ้วนี่แหละ ว้าย สอง ม้วนแล้วเว้ยพูดไปแล้ว
เดี๋ยวก็สิมันสิมาซอยอยู่หม้องนี้เท่านั้นเด้อ
หาทำไรเนี่ย
อืม
จักเดือนว่ามันใหญ่ปานนี้นี่วะ
โอ้ยโตตอกคนเนาะ
นี่คือปล่อยแบบบ่ได้รู้บ่ได้ศึกษาคิดว่าอยากเอามาปล่อยก็เอามาปล่อยหรอก เทหมดไปฮะ
งั้นแล้วก็จับบ้านลงซั่นล่ะ
ไป มันไอ้ มันก็บ่ได้นับเป็นตัวให้เฮาเด้ ก็คือมันถุงละโลละโลละโลมันตักใส่นะ ถุงละโลมันว่า50ตัวโลมันมา ไอ้คนที่ฟาร์มที่มันขาย
บ่มันตักคืน
เออมันก็ตักซื้ออีก ตักหนึ่ง ไม่นับตัวให้เฮาเด้
เขาสั่งแล้วเขาจักแล้วปลารุ่นนี้
แม่น จักตัวโลจังซี่นะ
เออมันม้วนจักตักจักเทียมจะได้รู้ไหม
200ตัวกับ4 โลนะ
เออ
โอ้มันก็ชื่นปานนั้นนะไง ตาย ตาย เต็ม ตายไป
หม้องใดวะ
กดตัวแดงๆแล้ว
ตัวแดงใส่มันมีเด้
เอา ทีนี้มึงบ่ได้กดให้กูป่ะอันนี้ดิ